ไวน์คนละพันเจ็ดนะฮะ ตอนนี้ บนกาเซียเอ็กซ์เพรส
นี่
นี่ผู้เชี่ยวชาญเอออะไรนะ
จะคืนเขาไม่ได้ คืนเขาไม่ได้ สั่งต้มข่าไก่เพิ่มนะคะ ชามนี้ประมาณห้าร้อยสี่สิบบาท
ให้ทาย โอ้ไม่ต้องทายแล้วครับห้าร้อยสี่สิบบาท รวมแล้วทั้งหมดนะฮะกะเพรา สามพันกว่าบาท คุณพระ ผมต้องมีเงินเดือนอยู่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่นี่ แต่ได้
แสดงตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ซูริกแล้วนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
วาร์ปมา
วาร์ปมานู่นเลยค่ะ ลงจากเครื่องพอดีเลย
อืม วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเที่ยว switzerland นะ
ใช่
ทริปนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
นี่นะคะ สภาพคนมาสวิต เธอ สวิตก็แค่ปากหน้าปากซอยเหรอ ดูรอง <laughs> มาจีนหรือมาสวิตคะ รองเท้าแตะกับขาสั้นว่ะ <laughs> ยอมใจว่ะยอมใจพี่กิวจริง อ่านะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนชุดแปลงโฉมกันแล้วนะคะ เราจะไปไหนอะคะ ที่เดินทางสี่ชั่วโมง
บอกว่าไปเมืองไปเมืองลูซิโออะไรสักอย่าง
ลูซิโอใช่ไหมคะ
เอออยู่ชายแดนอยู่ชายแดนอิตาลีครับ
ลูซิโอเนี่ยมันจะอยู่ ติดกับอิตาลีเลยนะคะ
เพื่อจะไปนั่งรถไฟสายที่สวยที่สุด
ใช่ วันนี้เราจะไปนั่งรถไฟที่สวยที่สุดนะคะ
ครับก็เดี๋ยวเราจะพาไป
แล้วเราจะพาไป เรามาดูช็อกโกแลตกัน ลูกชอบกินช็อกโกแลตมาก
เราต้องเข้าใจก่อนว่าหนึ่งสวิสฟรังเท่ากับกี่บาท
หนึ่งสวิสฟรังเนี่ยเท่ากับถ้าเผื่อไปแลก
ซุปเปอร์ลิต
ซูเปอร์ลิตจะสามสิบห้าบาทกว่า
ครับ
แต่เราอะตะกี้ที่เราแลกมาเพราะเราแลกที่สนามบินเราเลยแลกที่ธนาคาร
ครับ
ธนาคารอยู่ที่สามสิบหกบาทกว่าที่เราแลกมา
โอเคก็เท่ากับหนึ่งสวิสฟรังสามสิบหกบาท
แปลว่า ใช่สามสิบหกบาทห้าสิบตังค์
อ่ะ อันเนี้ย
อันนี้เท่ากับ
สองสวิสฟรังก็เท่ากับหกสิบกว่าบาท
หกสิบกว่าบาทเจ็ดสิบกว่าบาทสิเจ็ดสิบกว่าบาท
เจ็ดสิบกว่าบาท กินแค่นี้นะ
เจ็ดสิบกว่าบาทแค่นี้นะ เรามาดูน้ำบ้างนะคะ
ครับ
น้ำก็เนี่ยสามจุดสามฟรัง
เฮ้ยอันนี้น้ำน่านี้น่ากิน
นะ
สามสามเก้าก็ประมาณเกือบร้อยขวดเนี้ย ขวดเนี้ยเกือบร้อย
ขวดเนี้ยเดียวเลยร้อยหนึ่งเพราะว่ามันสามจุดสามจุดสามอ่าสามจุดสามศูนย์
เอาเรื่อง
เอาเรื่องนะคะ ที่นี่มาดูน้ำเปล่ากันดีกว่าไอ้น้ำสีสีเนี่ยมันแพงอยู่แล้วแหละน้ำสีสีก็น้ำขวดละหกสิบลองดูขวดใหญ่ขวดใหญ่ขวดใหญ่ร้อยกว่าบาท
นี่น้ำเปล่าเนี่ย สี่ฟรังก็สี่สามสิบสองร้อยยี่สิบกว่าบาท
ร้อยยี่สิบกว่าบาท
คุณพระ
อันนี้คือค่าครองชีพที่นี่นะคะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
ชาวแก๊งของเรานะ
นู่นชาวแก๊งชาวแก๊งชาวแก๊งไม่ไปหน่อยชาวแก๊งเราเย้วิวสวยมากค่ะทุกคน
นี่ฮะ
ชาวแก๊งเรา
ชาวแก๊งของเรานะ
นี่ค่ะ มื้อแรกนะคะ มื้อแรกของกินวันนี้นะคะ Daddy ร้านอะไรชื่อร้านอะไรนะคะ
คาเซียบังกะ
คาเซียบังก้านะคะ นี่ค่ะ ก็มาดูกันนะคะ โอ้ ของหวานค่ะ นี่ค่ะ โอ้น่ากินมากเลยนะคะวันนี้เช้า อันนี้นะคะก็จะเป็นรถไฟแบบธรรมดาที่เขาไว้ชมวิวเหมือนกันนะคะ แต่ของเราเนี่ยจะเป็นพาโนรามาแบบว่า สามร้อยหกสิบ องศา แต่อันนี้จะตัวธรรมดา มันจะหลังคาก็จะทึบหน่อยข้างบนเนาะ ก็จะ
ก็เดี๋ยวรอดูลุ้นรถไฟเรา
ใช่แล้วเราแต่มันจะมองได้แต่ด้านข้างอย่างเดียวนะ อันเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวลองดูของเราว่าเป็นยังไงเนาะ ไฟของเรามาแล้วค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เบอร์ลิน่าเอ็กซ์เพรสนะฮะ มันต่างไงกับไอ้คันไอ้คันนู้นดิ
เนี่ยของเราเป็นกระจกแบบนี้
อ๋อ อ๋อ มันจะโค้งไปข้างบน
เบอร์สี่ ของเราจะมีกระจกแบบว่าโค้งขึ้นไปข้างบน
นี่ไงโค้งเข้าไปข้างบนแบบนี้นะฮะ อ๋อ
ของหนูยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบหกค่ะ เจ็ดนี้ค่ะ
เหมาตู้เลยนะฮะ
ค่ะตอนนี้เราก็มานั่งกันอยู่ที่วางกระเป๋า
<laughs>
เพราะว่าจะได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้
โอ้สวยมากข้างหลังดูนู่น
ข้างหลังอลังการงานสร้างมากเลยค่ะดูนะคะ อืม อันนี้แบบมันจะเป็นรถไฟอันนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบว่ากระจกมันจะใหญ่ เลยทำให้เราเห็นวิวได้แบบใหญ่มากนะคะ รู้สึกว่า สวยสุดๆเลย เสียดายเนอะไม่ได้บินโดรนเนาะ เดี๋ยวจะเก็บภาพโดรนให้นะคะ ถ้ามีเวลานะคะ อันนี้นะคะคือของฝากนะคะ จากที่เรามานั่งเครื่องบิน เอ้ย เครื่องบินอีกแล้ว จากที่เรามานั่งรถไฟนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะได้ของฝากอันนี้นะคะ ถ้ามาเขาจะแจกคนละอันนะคะ อันนี้ได้สองอันของพี่กิวอันหนึ่งของมามีอันเราไม่ได้มาสองคนนะคะทริปนี้เราก็จะมีพี่พี่นะคะ ที่ร่วมทริปมานะคะ กับเรานะคะ
ครับ
มาจากตั้งแต่ทริปฟินแลนด์นะคะก็มาทริปนี้นะคะ
ครับ
เราจะต่อทริปไปเรื่อยๆนะคะ อยู่กันไปเรื่อยๆแบบนี้
อ๋อนี่เนี่ยเป็นคู่หัวใจนะฮะแนะนำตัวฮะอันนี้พี่ตูนนะฮะ Creamery Plus นะครับกับพี่โอ๊ตนะฮะเจ้าของโรงงาน Creamery Plus
อ่า
นะฮะอันนั้นนะฮะเจมอลลี่กับพี่ตีเล็กนะฮะ คนสวยคลองสี่นะครับ Idea to Click นะฮะอย่าเรียกชื่อผิดนะฮะ
ห้ามเรียกชื่อผิดเลยนะคะ
นะฮะ
แล้วก็วิวสวยมากสรุปแล้ว ผ่านค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทะเลสาบเซนต์มอริสนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวกันนะครับ
ใช่ช้อปปิ้งกันค่ะ
ตอนนี้นะฮะเราก็เดินขึ้นมาด้านบนนะครับ จะมองเห็น ทะเลสาบเซนต์มอริสนะยังมีน้ำอยู่นะ
ช่วงนี้เขาจะมาให้เล่นแล้วอะค่ะเนื่องจากว่ามันเริ่มจะเข้าสู่แบบ แบบหิมะมันเริ่มละลายแล้วอะจะเข้าแบบสั่งแล้วอะ ก็จะทำให้บางจุดเนี่ยน้ำแข็งละลาย แล้วทำให้เกิดอันตรายถ้าไม่ใช่คนพื้นที่นะคะ
เป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วนะครับ หนาวไหม
หนาวมาก
นี่
สวยมากๆเลยแต่ตอนนี้มันน้ำแข็งมันก็เริ่มละลายแล้วล่ะ
ลงไปไม่ได้นะลงไปไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ที่ทำให้เซนต์มอริสนี้โด่งดังนะครับเพื่อนๆจะบอกให้ฟังต้องคอยระวังคนเจ้าชู้
Yeah.
ไม่ใช่นะฮะ ยังไง
<laughs> ก็อันนี้คือเหมือนอนุสรณ์นะให้เขาแบบว่าให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่าเออแบบคนนี้นะชื่ออะไรเป็นคนที่ทำให้
เป็นคนที่ทำให้ ที่นี่
ที่ดัง
มีชื่อเสียงขึ้นมานะครับกับโจฮันเนส
นะเขาสร้างขึ้นเมื่อ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า นะคะที่นี่นะคะก็จะมีพวกแบรนด์เนมทั้งหมดเลยเอาว่าแบรนด์ดังๆอยู่ที่นี่หมดเลยนะ
โอ้ นี่ แหล่งช้อปปิ้งนะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่รถไฟรถไฟอีกแล้ว
ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไป zermatte นะก็จะเดินทางด้วยรถไฟ Glacier Express นะครับนี่เราจะเห็น
นี่มาดูกันดีกว่า
มันจะเป็น panoramic roof แบบนี้นะฮะ แล้วเราก็จะวิ่งชมวิวไปเรื่อยๆใช้เวลาห้าชั่วโมง
อ่าฮะ ห้าชั่วโมงค่ะ
ห้าชั่วโมง นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกัน
วันนี้นะคะเราก็จะทานข้าวเที่ยงที่นี่เลยนะคะ
ครับ
อ๋อ มีกระจกด้านอย่างนี้ใช่ไหม ไม้ที่เขาทำเนี่ยค่ะเขาเรียกสไตล์ modern alpine ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน Glacier Express นะคะซึ่งวิวอลังการล้านแปดมากเลยนะคะทุกคนก็ถ่ายรูปกันตื่นเต้นกันหมดเลยนะคะตัวจินก็ถ่ายรูปด้วยนะคะแล้วก็พี่กิวก็นั่งชิลไปนั่งดูบรรยากาศไปเราจะดูบรรยากาศแบบนี้อีกห้าชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็จะกินมื้อเที่ยงกันที่นี่ด้วยเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศ ไปให้นะคะอันนี้ก็ดูหน้าจินไปก่อนแล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะ พันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง
ก็ไวน์คนละพันเจ็ดนะฮะตอนนี้ บน Glacier Express
ขอราคาค่ากินบนรถไฟ
อ่าราคาค่ากินรถไฟหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง
<laughs>
พูดถึงไม่แพงนะ
นี
แพง่ป่ะอ๋อปีใหม่
<laughs>
กูปวดหัวเลย
อ่าหนู test อ่ะให้พี่พี่ให้พี่โอ๊ต test พี่โอ๊ต test นี่ผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะคืนจะคืนเขาไม่ได้
<laughs>
ตอนนี้นะคะเราก็ลงจากรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่อ่าได้อยู่เมืองไหนคะเนี่ย
ตอนนี้อยู่เมือง zermatte นะคะ
ไม่ใช่นะครับ อันนี้เขาบอกว่าอันนี้คือจะไป zermatte นะ เราอยู่อันเดอร์แมทนะคะ
อ๋อเหรอ อันเดอร์แมทเหรอ โอเค
ใช่ครับเป็นเมืองสกี ตอนนี้เราก็ถึงเมือง
Connecting flight
นี่เป็นเมืองทรสนะฮะ เป็นเมือง connecting เพื่อจะไป
ใช่
zermatte นะครับ ก็คือรถยนต์ทุกคันนะครับที่ใช้น้ำมันนะฮะ จะต้องจอดไว้ที่เมืองทรสนี่นะครับ แล้วก็ต้องนั่งรถไฟต่อขึ้นไปอีก สิบสอง นาที คันนี้นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป zermatte นะครับ ก็จะไปขึ้นยอดเขา matterhorn นะฮะ
นี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านเรือไทยนะคะ กับ the gang เรานะคะ
นี่นะฮะ
the gang เรานะ the gang วู่วามของเรานะคะ
เออแก๊งวู่วามของเรา
ทุกอย่างวู่วามไปหมด วู่วาม and โวยวายนะคะ the gang เรามีหกคนตอนนี้นะ เรามาไม่ครบนะคะ
ร้อยสองบาท
เดี๋ยวรออาหารไทยมานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าอาหารไทยที่ switzerland เป็นยังไง เดี๋ยวรอชมค่ะ
นี่เขาก็ทำออกมาค่อนข้างดูดีนะครับ อันนี้เหมือนเป็นหม้อฟองดู
ใช่ อันนี้เป็นต้มยำ
น้ำซุปมันน้อย
ต้มยำไก่ อันนี้เป็นแกงเขียวหวานไก่ แล้วก็อันนี้เป็นไข่เจียวผัก อันนี้ก็เป็นกะเพรา
เดี๋ยวเราลองชิมกันนะฮะ
สั่งต้มข่าไก่เพิ่มนะคะ ชามนี้ประมาณห้าร้อยสี่สิบบาท
ให้ทาย ผมไม่ต้องทายแล้วกัน ห้าร้อยสี่สิบบาท ถ้าอยู่เมืองไทยนี่ลงโซเชียลไปแล้ว
ใช่ โดนด่าไปแล้ว
โดนด่าไปแล้วนะฮะ
ถ้วยข้างนี้ถ้วยข้างนี้
ทำเอาไม่กล้าตักกันเลยนะฮะ
โอ้น้อยมากเลย น้อยมากเลย
ห้าร้อยสี่สิบบาท
แล้วนี่กี่บาทกะเพราเท่าไหร่นะลืม
ผมไม่รู้เลยพี่
ประมาณพอๆกันพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวอ้วน
ตบท้ายด้วยไอติมนะคะ เป็นไอติมวานิลา
ไม่ใช่กะทิ
กะทิ
เอ้ยไอติมอร่อยว่ะ
เป็นไอติมกะทินะคะ
ไอติมเนื้ออร่อยนะ
รวมแล้วทั้งหมดนะฮะกะเพรา สามพันกว่าบาท คุณพระผมต้องมีเงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่เนี่ย
ต้องค่ะ พอสี่สี่ห้าเท่าไหร่วะ สี่สี่ห้าพอจะเท่าไหร่น้อง
สิเท่าไหร่นะ
สี่สิบห้าคูณสามสิบหกจุดห้า
สี่สิบห้า
พันหกร้อยสี่สิบหก
พันหก
กะเพรากะเพราจานละพันหกพันหกร้อยสี่สิบ
นี่อยู่เมืองไทยนี่อยู่ไม่ได้นะร้านเนี้ย
Thank you
Thank you.
นี่เราก็ถึงห้องพักแล้วนะคะ
ครับ Hotel Sonne นะครับ ครับ ล็อกนะครับ ก็ไม่ต้องไปเปิดมันนะครับ เพราะเราเปิดไม่เป็นนะครับ พรุ่งนี้เราจะตื่นเจ็ดโมง หกโมงนะครับ ข้างนอกข้างนอก เริ่มต้นเช้าวันใหม่ในเมือง zermatte นะฮะ ตึกรามบ้านช่องเมือง zermatte ก็จะประมาณนี้
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ เป็น Swiss Chalet นะครับ ก็คือทำด้วยไม้นะ นี่อันนี้
ที่นี่เขาจะเน้นแบบว่ามีหน้าต่างเยอะๆหน่อย
ครับ
อย่างงนะคะ นี่คืออะไร
อันนี้คือนินจาฮาโตรินะฮะ นินจาฮาโตริ
จะหนาวด้วย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนภูเขาแล้วนะคะ เห็นวิวแล้วใช่ไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ลืมอัดวิดีโอเลยค่ะ เพราะมัวจะถ่ายภาพกันอยู่นะคะ วิวนี่แบบว่าหมื่นล้านนะคะ ไม่ใช่แค่ล้านนะคะ ไม่ใช่ล้านแปด อันนี้คือหมื่นล้านนะคะ วิวหมื่นล้านมากๆนะคะ ดูสิคะ อลังการงานสร้างสุดๆเลยข้างบนนะคะ เฮ้อ เขาบอกว่า ถ้าขึ้นมานี่ให้สูดหายใจลึกนะคะ เพราะว่ายิ่งสูงนะคะ ออกซิเจนก็ยิ่งน้อยลงนะคะ ก็ถือว่า คุ้มค่ะ มาที่ switzerland รอบนี้คุ้มสุดๆไปเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้พี่กิวถ่ายนะคะ พี่กิวถ่ายรอบๆบรรยากาศหน่อยเนาะ
ครับ อันนี้ทะเลสาบอะไรนะครับพี่
อันนี้ทะเลสาบเจนีวาค่ะ เป็นทะเล
มันถือติดกับไอ้นี่เลยเหรอ ฝรั่งเศสเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ ทะเลสาบเจนีวาเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งของ switzerland ค่ะ
ครับ
ฝั่งนี้จะเป็น switzerland อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งฝรั่งเศสนะคะ
อืม
หรือว่าเขาเรียกชื่อจริงๆทะเลสาบเจนีวาเนี่ยถ้ามองจากข้างบนลงมาเนี่ยทางอากาศลงมาจะเห็นเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว
อื
เพราะว่าพระจันทร์เสี้ยวเขาเลยให้ชื่อว่าทะเลสาบแห่งนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสว่า
ม
Lac Léman
นี่นะ วิ่งพุ่งไปเล่นนะ เดี๋ยวดูนะครับ ว่าจะมีหัวแตกหรือเปล่า นะฮะ จะมีหัวแตกหรือเปล่า Ninja Warrior นะฮะ นี่นะไอ้ที่เขาแบบกันเจ็บนี่ก็เป็นเศษไม้ทั้งนั้นเลยนะ
แล้วจะทิ่มตูดไหม
ไม่ทิ่มตูดหรอก มาลงมา
Three, two, one.
<laughs> เอียงว่ะ <laughs> เฮ้ออยู่ดีไม่ว่าดี
อู้แหลล่ะ
เป็นไงครับวันนี้เปิดฉากของวันนี้
เรามาดูเก้าอี้สามขากันค่ะ
เก้าอี้สามขา
ที่เป็นอนุสรณ์สถานที่แบบของของที่นี่
ของอะไร
เดี๋ยวนะ รายละเอียดคือมันเป็นเหมือนกับของอะไรนะ
นี่ครับ เก้าอี้ Broken Chair นะครับ ที่ switzerland
ใหญ่มากเลยอ่ะ
โอเคครับ ก็สำหรับเมืองลูเทนเบิร์กนะ ก็เป็นเมืองเล็กๆนะครับ ที่จะเป็นทางขึ้นก่อนไปจุงฟานะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะมีน้ำตกนะครับ สตาร์บาร์กเอาไว้ให้เราดูนะครับ แต่วันนี้เราน้ำน้อย
น้ำมันนี้มันเป็นหน้าหนาวไง
น้ำตกน้ำน้อย
มันเป็นหน้าหนาว
นะครับ ก็เลยดูไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะรอขึ้นรถไฟขึ้นไปจุงฟา
ใช่ มาสวิตจะต้องมาจุงฟอ
จุงฟา
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่จุงฟาแล้วนะคะ ดูวิวสิคะ
สวยมาก ถ้าเห็นตาจริงๆนี่คือแบบสวยมากๆ
อืม ตอนนี้เราก็อยู่บนที่เขามาถ่ายรูปวิวของจุนฟาวใช่ไหมคะ
Sphinx Terrace ค่ะ
สฟิงค์เทเลสค่ะ
คือไงครับฟาฟิงเทเลส
ตรงนี้เป็น terrace เขาเรียกว่า Sphinx Terrace ค่ะนะคะ เป็นศูนย์วิจัยอากาศที่นี่ค่ะ
อืม
นะคะ
และยอดเขาจุงฟาวอยู่ไหนพี่
ยอดเขาจุงเฟานะคะ เนี่ยยอดเนี้ย
ยอดนี้เลยนะ ยอดเขาจุงฟาวนะฮะ
นี่ไงเตงเราบินโดรนขึ้นไปตรงนี้แล้วเราก็หมุนไปหมุนมาอยู่แค่นี้
บินออกไปนู่นเลยอะลมขนาดนี้นะฮะ โดนขึ้นไม่น่าได้นะครับ ไม่น่ารอด ตอนนี้นะครับ เรากำลังลงไปในธารน้ำแข็งลึกกว่าจาก สามสิบ เมตรนะครับ จากข้างบนนะฮะ ก็สรรหาเจาะกันนะฮะ
เราน้ำแข็งหมดเลยอ่ะ
ไปครับ เมืองน้ำแข็งเอลซ่า
Let it go, let it go. ต้องระวังลื่นกันหน่อยนะคะ มีป้ายระวังลื่นด้วยนะคะ แต่นี้ไม่ได้ลื่นอ่ะ
ก็เดินมานะครับ โอ้โห นี่เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ ทั้งหมดนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลย เป็นน้ำแข็งตลอดทางเลยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นแบบ นี่ก็จะเป็นหมีนะคะ เป็นหมีแกะสลักน้ำแข็งนะคะ รอบนี้คือขาขึ้นนั่งรถไฟ ขากลับลงกระเช้า มากเลยนะคะ
นี่เช้าอีกวันหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรือกันอยู่ที่เมืองลูเซิร์นนะตอนนี้นะครับ โอ้โห อันนี้เป็นทะเลสาบนะครับ น้ำใสมากนะ ดูครับ
อันนี้เริ่มลึกแล้วเริ่มลึกแล้วเริ่มลึกแล้ว
อันนี้เริ่มลึกแล้วเริ่มลึกแล้ว
ตอนแรกนะแบบไม่ค่อยลึกมากใช่ปะมันเห็นแบบสาลงสาหร่ายเห็นใสแบบน้ำมันใสจริงๆ สวยจริงๆดูดิ
นี่ก็มีคน
คือวิวแบบ
พายคายักนะ ชมวิวนะฮะ
ที่แบบที่เขามาเล่นเปียโนอ่ะ
หนังเกาหลีใช่ไหม
หนังเกาหลีอ่ะใช่
อยู่ตรงไหนไม่รู้
อยู่ตรงนู้นเลยมาแล้ว
นะฮะ
อยู่มุมวิวเมืองนู่น เลยมาแล้ว
สวิตเซอร์แลนด์ก็ยังคงเป็นดินแดนในฝันนะฮะ เหมือนเทพนิยายนะ ดูข้างหน้านี่ มีหมอกจางๆนะครับ ตัดกับวิวทิวเขา
ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบฝั่งฝั่งเมืองหน่อยอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็สรุปนะคะทริปล่องเรือนะคะแบบดีมากนะคะ แล้วก็ล่องเรือแบบว่าเป็นส่วนตัวด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วิวสวยมากนะคะ ที่นี่สวิตนะคะ ก็เป็นเมืองแห่งสวรรค์อยู่แล้วนะพอเรานั่งเรือนะคะ มีน้ำสะท้อนหน่อยนึง แล้วก็วิวภูเขา แล้วก็วิวเมืองที่เขาทำแบบสวยมันสวยงามมากนะคะ ก็อยากให้เด็กๆ พี่ๆน้องๆนะคะ ที่ดูจินกับพี่กิวอยู่ก็อยากเก็บตังค์นะคะ มาเที่ยวกันค่ะ พี่อ๋อยคะ อันนี้คือโบสถ์อะไรนะคะ
โบสถ์เซนต์ออสวัตค่ะ
เซนต์ออสวัตนะคะ
ค่ะ
มันเป็นยังไงพี่
มันอันนี้คือตำนานเป็นยังไงบ้าง
คือท่านในเนี่ยจะมีเทพเจ้าท่านเซนต์ออสวัตเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการขอพรเกี่ยวกับสุขภาพอะค่ะด้านใน
ขอพรเกี่ยวกับสุขภาพนะคะโรคภัยไข้เจ็บอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใครที่มานะคะ ต้องแวะที่นี่นะคะ แล้วก็มาขอพรเรื่องสุขภาพกัน
เมืองอะไรนี่เราอยู่เมืองอะไรครับเนี่ย
อันนี้อยู่เมือง ซุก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 อะเหมือนซุกอะซุกซุก
ฟลุก เป็นโบสถ์คาทอลิกนะฮะ
ข้างในขวามือค่ะ จะมีพระหัตถ์ของท่านอยู่ นี่
อธิบาย
อธิบายหน่อยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์ออสวาลในเมืองสุกนะคะ คนที่มาที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรเรื่องสุขภาพ แล้วก็เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ไม้พวกนี้เนี่ยรูปปั้นต่างๆแม่เรืองเตียงเนี่ยแกะสลักด้วยไม้นะคะ ด้วยมือ แล้วหลังจากนั้นก็แปะทอง แล้วก็ทาลงสี ทุกอย่างทำด้วยมือหมดนะคะ แล้วที่เห็นข้างๆเนี่ยสามารถปิดได้แล้วก็เปิดได้
ตรงไหนคะอ๋อประตู
นี่ค่ะประตู
อ๋อหน้าต่างนี่ใช่ไหมคะ
หน้าต่างใช่ค่ะ ทุกอย่างใช้มือทำหมดนะคะ
อืม แล้วต้องขอพรตรงไหนอะคะ
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือขอพรสุขภาพ สมัยตอนที่ท่านออสวาลยังอยู่เนี่ย
อุ้ยขอโทษครับ
เวลาคนป่วยปุ๊บเนี่ยมาขอพรท่านออสวาลก็เอามือจับ แล้วเขาจะหายจากป่วย พอท่านตายไปปุ๊บเนี่ยเขาก็เอามือของท่านเนี่ยค่ะ ใส่ทองไว้นะคะ แล้วก็วางไว้ในกล่องนี้ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เรามาปุ๊บเราก็จะอธิษฐานขอพร ขอให้เราสุขภาพแข็งแรงค่ะ
แต่เราเข้าไปไม่ได้
ค่ะเขาเอามือจับข้างๆค่ะ
อ๋อจากตรงนี้แทน
ใช่ค่ะค่ะ
ขอให้เราไม่ติดโควิด
อุ้ยโทษครับไม่เป็นไรครับ
เออขอโทษจับไว้ขอพรขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
อันนี้ฮะ
จากตรงนี้นะคะ
นะคะก็มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวจินจะได้อธิษฐานนะคะ เรื่องสุขภาพ
นู่นครับต้องไปอธิษฐานจับไว้ตรงนู้นฮะ
ใช่ใช่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้คุณน้าอธิษฐานก่อนเพราะคุณน้าเขาป่วยอยู่นะคะ
เมืองนี้ก็จะเป็นบิ๊กไบค์เยอะนะ คนจะใช้บิ๊กไบค์เยอะนะครับ แล้วก็เป็นรถ เอ่อ ที่ เป็นรถ ดีๆเยอะ
เออรถหรูรถหรูเยอะอะไรอย่างเงี้ย
นะครับเมืองนี้เนี่ยอย่างเงี้ย Land Rover อะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่นั่งมาเนี่ยไหนๆตรงนั้นก็มีบิ๊กไบค์นะครับ บิ๊กไบค์ค่อนข้างเยอะ อากาศมันดีอะเนาะ คนก็จะขี่รถบิ๊กไบค์กัน นะฮะ นี่ รถใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ Fox Golf R นี่ Golf R นะฮะ Golf R Jaguar Mercedes-Benz นะฮะ ครับ ก็จะมีแบบพวก G Class อะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ วี แปด วี แปด นี่ฮะ น่าจะ ซี หกสาม นะฮะ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้สวย
อันนี้ G Class นะ นี่ แล้วก็มี Porsche นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเมืองที่รถหรูๆเยอะนะ นี่ฮะก็จะขี่บิ๊กไบค์เล่นกันนะฮะ ก็อย่างที่บอกฮะย่านนี้ก็จะรถหรูๆรถซุปเปอร์คาร์เยอะนะฮะนี่ อีกคันก็ สี่แปด Spider นะฮะนี่
คันที่สองแล้ว
นะฮะ แต่สังเกตดูก็จะสูงอายุขับนะเอ้ยก็พูดไป
ที่นี่ก็ ที่นี่เขาก็จะขับเปิดประทุนกันเนาะมันลมมันเย็นอะ
อากาศมันดีนะฮะนี่ครับโอ้นี่ถ้าเรามาดักเป็น hunter อยู่แถวนี้นี่คือ
ได้รถทุกทุกยี่ห้อเลยอะ
ได้รถ ได้รถทุกยี่ห้อเลยนะฮะ
ทุกยี่ห้อที่แบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ จี เก้าเก้าสอง จี ทีสามนะฮะนี่
นี่อันนี้ใช่อย่างสวย
นะฮะ ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะเก้าเก้าสองจี
อืม
ที สาม
เรามายืนอยู่ตรงสามแยกนี้เราก็ไม่ต้องไปไหนแล้ว
ครับเราก็จะถ่ายรถคันนู้นทีถ่ายรถคันนี้ที
ยืนดูรถแค่นี้ก็เพลินแล้ว
เห็นคันนี้แล้วกรี๊ดเลยตายแล้วเดี๋ยวไปตีให้ที่บ้านนะโอเคไหมอันนี้เป็นเหมือนจักรยานนะครับ นี่คันนี้ก็ไม่ธรรมดานะคันนี้ดักก้านะนี่คันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นในเมืองไทยนะครับ มอไซค์โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทะเลสาบเมืองซูกนะครับนี่ก็มีห่านมีหงส์นะเจ๊จินก็เอาอีกแล้วฮะให้อาหารนะฮะมีอะไรให้มันไหมนี่ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
เราตกใจอ่ะนาย เดี๋ยวมันงับมือเรานะ นี่ครับอันนี้หงส์นะฮะ เป็ดพวกนี้เขาเรียกว่าเป็ดแมนดารินนะฮะ สนุกไหม เรียบร้อยหมดนะครับ
หมดนะคะ
เอาอีกกับพี่เอาอีกกับพี่พี่ อะไรล่ะขอจับหน่อยดิ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่ริมทะเลสาบนะแต่ว่าที่ริมทะเลสาบก็จะมีนกชนิดต่างๆนะครับเอาไว้ให้ดูกันนะนกอะไรไม่รู้สีแดงนี่ครับเป็นนกสีแดงนะครับ
สีไว้ด้วยนะ
พวกนี้จะเป็นนกกินปลาทั้งหมดเลยนะคะ
มีสีไว้ด้วยนะเห็นยัง
นกกินปลานะฮะ
ใช่ค่ะ มันจะค่อนข้างยาวสักนิดนึง
ปากยาว
แล้วก็
ใช่ปากยาวขายาวก้มลงไปในน้ำได้
ดูสิ
นี่ครับพญาบูสาก็แอบดูอยู่นี่
นี่
นี่แอบดูนกอยู่นะ
นี่แล้วก็มีตัวสี white and black ด้วยนะพี่ฮายา
นี่มามีพาดูนกอยู่
นี่น้องนอนอยู่
อืม
baby
อันนี้แล้วก็อยู่กับนกฮูกนะนกฮูกนกฮูกนิ่งมากนะครับนกฮูก อุ้ยหันคอไปแล้วหันคอไปแล้วหันคอไปแล้วหนี
ไหนนกฮูกเจอนกฮูกแล้ว
หันไปแล้วหันหนีไปแล้วนี่
เห็นยังนะ แฮร์รี่พอตเตอร์นะเห็นยัง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่น้ำตกลายนะคะก็
นี่สวยมากเลยอ่ะ
สวยมากนะคะให้ดูดู
โอ้แสง rim light ตัดหนูสวยมากเลยตอนนี้หนูเป็นคนที่สวยที่สุดในจุดนี้แล้วนะคะอะไรจะขนาดนั้นคะเนี่ยนี่คือน้ำตกลายนะฮะนี่เห็นอย่างนี้แล้วอยากไปไนแองการ่าเลยอ่ะ
พระเจ้าจอร์จ
มันเล่นได้ป่าวะน้ำตกเนี้ย
เล่นน่าจะตายอะค่ะ
อ๋อเหรอ
น่าจะไปไล่เก็บจากลงอย่างนี้ไปไล่เก็บนู่นนะคะ
ก็ได้นะถ้ามีเสื้อชูชีพ
ใครมันจะไปเล่น
เอาไว้
สรุปทริปนี้หน่อย
อ่ะสรุปทริปนี้หน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจีจะพาออกทะเลไปนู่นอีกแล้วนะคะ ก็ชอบค่ะ ขอบคุณสามี ขอบคุณพี่กิวนะคะ ที่พามา แล้วก็อยากไปทุกเดือนเลย อยากไปเที่ยวทุกเดือนเลย อยากไปเจอที่สวยๆนะคะ เหมือนแบบสวิตแบบเนี้ย เพราะว่าใครบอกสวิตเป็นเมืองสวรรค์ จิน confirm ค่ะ เมืองสวรรค์จริงๆ น้ำใส วิวสวย ทุกอย่างดูดี อาหารอร่อยนะคะ แต่แอบแพงนิดนึงถ้าเป็นอาหารไทยนะคะ ถ้าเป็นอาหารประเภทอื่นก็ราคาปกติมาตรฐาน
ครับ
ดีค่ะ สรุปว่าหนึ่งร้อยได้เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไปค่ะ สวิต
ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Sub อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องจินกิวเอาไว้นะ แล้วก็จะพาไปเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ไปเรื่อยๆของเรานะคะ ก็การถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายคลิปก็เป็นในแนวเรานะคะ หน้าไม่ต้องแต่งค่ะ
อืม
ธรรมชาตินะคะ ก็ให้คุณเพื่อนเพื่อนเห็นนะคะว่า
คลิปหน้าจะไปกันที่ไหนติดตามกันไว้นะครับ
อืม
บ๊ายบาย
I love you.